สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับFC ถามมาว่ากิ่งพันธุ์ที่ได้ไปจากผมนั้น ไปปลูกแล้วมันแก่นมันไม่โตเลยนะเพราะว่าของอาจารย์เป็นกิ่งทาบนะไม่ใช่กิ่งตอนนะครับ ผมเคยทำมาถึง3อย่างนะครับ3ชนิด3อย่างก็คือ เสียบยอดทาบกิ่งตอนกิ่ง ตอนกิ่งผมก็ลองมาแล้วนะครับ ไม่ได้ผลนะไม่ได้ผลเท่าทาบกิ่งทาบกิ่งนี่ work ที่สุดแล้วนะครับ สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ท่านมองไปนะครับ ด้านหลังผมนั้น ผมมาปลูกที่ภาคอีสานนะครับ ดินก็แห้งแล้งเหมือนกันหมดแหละนะครับ สภาพความชื้นในอากาศต่ำแล้วก็ท่านมองไปจะเห็นสแลนผมทำเป็นเรือนเพาะชำนะครับ แล้วก็จะมีต้นกล้วยนะฮะด้านนี้ท่านมองเห็นต้นกล้วยนะ ต้นกล้วยเนี้ยเนี่ยผมปลูกพรางแสงนะครับ ไม่ได้ปลูกเอาผลผลิตอย่างเดียวพรางแสงแล้วต้องคอยริดใบออกถ้ามันคุมต้นไม้เรานะอันนี้ผมปลูกตอนที่ผมมาปลูกครั้งแรกก็แกลนเหมือนกัน ไม่ได้ปลูกตรงนี้นะครับ ผมปลูกในอีกที่หนึ่ง น้ำมันจะแกลนมาก พอแกลนผมก็เลยย้ายมา ตรงนี้แล้วก็มีระบบน้ำ นะครับ ชัดเจนเลยต้องให้น้ำแบบท่วมแปลงแล้วก็สปริงเกอร์ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ผมปลูกมาลงตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาครับของปี68ของปีที่แล้วนะ ใช้เวลา9เดือนเนี่ย9เดือนเลยครับ มันจะเขียวได้นะครับ เจริญเติบโตได้นะครับ นี่ในภาคอีสานนะครับ ไม่ใช่ภาคกลางนะ ผมมาลองมาทำดูที่อำเภอชานุมานนะสวนบอนไซริมสายธารนี่ริมห้วยนี่จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ผมได้กิ่งพันธุ์ทาบกิ่งเสร็จ ผมก็เอาถุงดำออกนะครับ ตัดถุงดำแล้วก็ปลูกลง มันจะแกลนแบบนี้ครับ ปลูกลงดินเลยนะ ยังไม่ได้ชำอันนี้ปลูกลงในกระถางก่อนให้มันรากเดิน ให้เจริญเติบโตให้รากเดินดีก่อน แล้วค่อยนำมาปลูกลงดินในภายหลังรู้สึกจะเจริญเติบโตต่อยอดได้ แต่ในส่วนของที่ นำมาปลูกลงดินเลยจะเป็นแบบนี้ครับ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่ต่อยอดแต่ไม่ตายหรอกนะครับ แต่ต้องใช้เวลาฟักฟื้นนานครับ จะสรุปนะตอบคำถาม FC นะและได้กิ่งพันธุ์ไปท่านก็ปลูกลงในกระถาง เป็นการฟักฟื้นเพาะชำให้รากเดิน หลังจากนั้นนะช่วงหน้าฝนท่านค่อยนำต้นไม้เนี้ยไปปลูกลงดินลงสวนนะครับ แล้วก็คุมสแลนกลางสแลนในหน้าร้อนหน้าแล้งนะฮะแดดจัดนะครับแล้วก็รดน้ำให้เต็มที่เลยนะครับ ก็ฝากท่านไว้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แลกประสบการณ์กันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ